คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ยังคงติดตามในเรื่องของสถานการณ์เหตุโกดังดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะที่มูโนะกันอยู่นะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ส่งความช่วยเหลือไปยังชาวบ้านมูโนะจังหวัดนราธิวาสโดยท่านได้ย้ำนะคะคุมเข้มครอบครองดอกไม้เพลิงค่ะด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะท่านได้ติดตามการปฏิบัติงานของทุกฝ่ายค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าดอกไม้เพลิงที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งแรงระเบิดนั้นนะคะก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะคะก็สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สินบริเวณเกิดเหตุค่ะล่าสุดนะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มอบหมายอธิบดีกรมการปกครองนะคะได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงในอำเภอทั้ง 878 อำเภอทั่วประเทศค่ะกำชับแนวทางการควบคุมตรวจสอบผู้รับใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้าซึ่งดอกไม้เพลิงนะคะพร้อมกับสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะได้ปฏิบัติตามมาตรการนะคะในเรื่องของการป้องกันควบคุมตรวจสอบเกี่ยวกับการดำเนินการของผู้รับใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้าซึ่งดอกไม้เพลิงให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะแล้วก็ให้การดำเนินการตามกฎหมายนะคะว่าด้วยอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อป้องกันการเกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะทาง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะพร้อมด้วยนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้เดินทางลงพื้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะโดยทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านกล่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีค่ะตั้งใจจะลงมาด้วยตนเองนะคะแต่ว่าท่านติดภารกิจจึงให้เร่งลงมาดูก่อนนะคะซึ่งตอนนี้แยกการช่วยเหลือค่ะออกเป็น2ส่วนนะคะก็คือส่วนแรกคือการดูแลผู้ประสบภัยค่ะทั้งเรื่องของที่อยู่อาศัยการรักษาพยาบาลการกินอยู่รวมไปถึงการเยียวยาค่ะซึ่งจังหวัดก็ได้ดำเนินการแล้วนะคะอีกเรื่องที่มีความสำคัญค่ะก็คือการฟื้นฟูความเสียหายในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เกิดเหตุค่ะที่มีความเสียหายอย่างหนักที่ไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะโดยแผนการฟื้นฟูที่ทางจังหวัดได้ดำเนินการตอนนี้ค่ะคือการซ่อมในพื้นที่รอบนอกในรัศมีเกิน1กิโลเมตรขึ้นไป ถ้าซ่อมได้ให้ซ่อมก่อนนะคะส่วนพื้นที่ตรงกลางที่ไม่สามารถซ่อมได้ก็จะให้วิธีจัดรูปผังที่ดินใหม่ค่ะเพื่อแก้ปัญหาของพื้นที่ไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าพื้นที่เดิมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอยู่แล้วนะคะก็จะมีการปรับยกระดับดินให้สูงขึ้นค่ะเพื่อไม่ให้น้ำท่วมแล้วก็เรื่องของการวางระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาให้เหมาะสมกันต่อไปนะคะซึ่งขณะนี้ก็มีการเร่งสำรวจข้อมูลค่ะโดยให้ที่ดินประสานงานกับกรมโยธาแต่ทั้งหมดนี้นะคะต้องมีการนำเสนอประชาชนหากเห็นด้วยค่ะก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาในระยะยาวทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะส่วนเรื่องของกรณีที่มีกระแสข่าวค่ะว่ามีข้าราชการท้องถิ่นและนักการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุในครั้งนี้นะคะด้านพลเอกอนุพงศ์ค่ะกล่าวว่าไม่ว่าใครทำผิดก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบทั้งสิ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการก็ตามค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะคะพี่น้องผู้ที่ประสบภัยนะคะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะแล้วก็ฝากคุณผู้ฟังค่ะสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะคะจะร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ค่ะสามารถที่จะร่วมบริจาคกันได้นะคะผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะสาขานราธิวาสค่ะชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะนะคะเลขที่บัญชี 905-366-1220 นะคะแล้วก็ฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะมีมิจฉาชีพค่ะฉวยโอกาสแปะ QR code คู่กับเลขที่บัญชีนะคะเพื่อที่จะเปิดบัญชีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะก็อย่าได้หลงเชื่อและอย่าส่องเพื่อโอนเงินนะคะเพราะว่าทางภาครัฐเนี่ยเขามีการเปิดบัญชีนี้เพียงแค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ 905-366-1220 ต้องเป็นชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะนะคะของธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสเท่านั้นนะคะฝากทุกท่านก่อนจะกดยืนยันโอนเงินบริจาคตรวจสอบชื่อบัญชีให้ถูกต้องก่อนทุกครั้งนะคะ